สวัสดีทุกคน วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิป fingerboard แต่อย่างใดไป แต่ว่าเราจะมาทำคลิปทำ หมายถึงว่าทำคลิป เออ ก็ทำคลิปนั่นแหละ แต่หมายถึงว่าเราจะมาทำอาหารกันวันนี้ ก็ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือชาบูนั่นเอง ก็คือส่วนตัวคืออยากกินมากเลยตอนนี้ เราก็จะเปิดอันนี้เป็นอีกรายการหนึ่งขึ้นมาเป็นรายการทำกินสไตล์เรา ต่อไปจากนี้เราอาจจะแบบลงคลิปอย่างอื่นอะซ้อนๆแทรกๆกับ fingerboard ไปด้วย แต่ fingerboard อะเราจะเปิดเป็นรายการแบบว่าเป็นรายการ unboxing fingerboard ก็คือส่วน fingerboard ไป อันนี้ก็จะเป็นแบบเออรายการกินอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยว fingerboard ก็จะทำนั่นเป็นรายการ unboxing อันนี้เป็นรายการทำกินสไตล์เรา และก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ เราอยู่ที่ที่พักที่เราเอาไปใช้ไปเออมหาลัยนั่นเอง โอเค เราก็จะมาทำกินแบบง่ายๆกัน ไปเตรียมของกัน ลืมเปิดรายการ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuhni Channel ก็คืออยากกินชาบูใช่ไหม แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วขากลับจากมอ แล้วก็เลยไปแวะฟิวเจอร์เว้ย เพื่อไปท็อป แล้วก็ลองหาซื้อเนื้อหมูดู แล้วก็ซื้อมาเป็นแบบนี้ เป็นท็อปหมูสไลด์สามอย่าง น่ากินมาก ก็คือกินคนเดียวก็เท่านี้สำหรับเราแล้วว่าก็โอเคแล้ว ก็มีหมู เราก็จะเอาไข่ไก่หนึ่งฟองใส่ในน้ำซุปนะ แล้ว เราก็มีพวกเต้าหู้ไข่ แล้วก็มีเอ่อเป็นเหมือนผักสลัดอะเออ มันเรียกว่าผักสลัดออร์แกนิกนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันคือผัก ชนิดอะไร ก็เป็นอันนี้ ก็เดี๋ยวเอามากินด้วยวันนี้ แล้วก็เห็ดเข็มทอง น่าจะกินกับชาบูอร่อย เราไปลงมือทำกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อาจจะเข้าสู่แบบว่า เออเป็นมินิ asmr แล้วกัน โอเค เราไปเริ่มกัน โอเคทุกคนเราก็จะนั่งกินกันตรงนี้ เราจะใช้ที่รีดผ้าเป็นโต๊ะเพราะว่าเราไม่มีโต๊ะกลางนะเพราะว่าตรงนี้แสงมันสว่างก็เลยจะนั่งกินตรงนี้กัน เราเอาผ้ารองหมูแบบนี้เพราะว่าถาดหมูด้านล่างมันเปื้อนน้ำหมูก็เดี๋ยวกลัวมันจะไปเปื้อนอะไร และนี่ก็คือหม้อที่เราจะใช้กินกันแบบง่ายๆโอเค เราก็หมุนโต๊ะให้มันเป็นฝั่งนี้แทนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อปลั๊กจากฝั่งโน้นเพื่อต่อหม้อมันจะใกล้กว่าแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันโอเค นั่งตรงนี้น่าจะไม่เห็นหน้าเรามั้งหรือเห็นก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวเราจะทำน้ำซุปด้วยการใช้น้ำมันหอยนะเพราะว่าตอนไปซื้อวัตถุดิบก็คิดไปอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวซื้อน้ำซุปน้ำซุปดำแบบสำเร็จรูปมาลืมก็เลยใช้นี้ก็ได้มันก็มันจะไม่ใช่น้ำซุปดำอ่ะมันจะออกเป็นแนวแบบเออมันก็เป็นน้ำซุปได้นั่นแหละแต่มันก็อร่อยอยู่ก็เราก็จะใส่อันนี้ไปสองช้อนพอเราก็ต้องรอน้ำเดือดนะตอนนี้การกินชาบูก็ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอ่อจะบอกว่าน้ำจิ้มพันนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายเราแต่ว่ามันอร่อยแล้วทางบ้านเราก็กินอยู่แล้วน้ำจิ้มพันท้าย ทุกคนก็น่าจะจะกินยี่ห้อนี้ละมั้งหรือว่าทุกคนมียี่ห้ออื่น มันก็จะแบบว่าดูรนรานดูแบบว่าไม่รู้เหมือนกันเท่าที่เห็นก็เละอยู่นะตอนที่เราไปอัดถ่ายทุกคนเราก็แบบเออ ทำนู่นนี่นั่นสารพัดมากมายแบบว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะว่าไม่เคยทำรายการอาหารมาก่อนโอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาทำรายการอาหารกันขออนุญาตเปิดพัดลมนะทุกคนอาจจะเสียงดังแต่ว่าเราร้อนมากเลยตอนนี้ ทุกคนเราลืมไปว่าเรามีกุ้งอยู่ในช่องฟรีซด้วยโอเค เราก็ดื่มเป็นน้ำสไปร์นะทุกคนวันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือมันเดือดแบบว่าเดือดแบบเดือดอะมันเดือดมากเลยทุกคน ต้องรีบไหมตอนนี้คือทุกอย่างแบบดูลนไปหมดเลยเดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้น้ำมันหอยลงไป มันเดือดมากควันพุ่งระอุเลย แล้วประเด็นคือกินอยู่แบบข้างเอ่อที่นอน ที่นอนของฉันอืมกลิ่นหอมมากเลยทุกคน เราว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะทุกคน ดูดิ <laughs> จะทำยังไงให้มันละลาย ต้องขอชิมอ่าชิมน้ำซุปก่อน แต่ว่า ตรงนี้มันยังไม่ละลายเลย นี่เราก็จะมา ชิมน้ำซุปกัน มันยังมันยังจืดมันยังไม่เข้มข้นเลย อย่างที่เราเคยบอกไปตอนแรกก็คือสองช้อนน่าจะกำลังพอดี เพื่อความเข้มข้น ก็อย่าเพิ่งว่าอะไรเรามากกันนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นรายการอาหารครั้งแรก เราก็เลยกระเถิบเข้ามาข้างในอีกหน่อย เพราะว่าเราก็มีความกลัวว่าที่นอนจะเหม็นเกินไป สีน้ำซุปก็สวยนะทุกคน สีสวยอยู่ นี่นี่ก็คือสีน้ำซุป โอเคเรามาเริ่มเอาเอ่อ หมูชิ้นแรกลงกันดีกว่า เอาชิ้นนี้แล้วกัน ดูสวยงามมาก ให้ดูในกล้องนี้ แล้วก็ มุมกล้องตัวใหญ่ด้วย โอเค ไป ควรจะได้เห็นตอนเราเอาหมูลงน้ำ หมูก็ได้ลงไปแล้วทุกคน อืม หมูชิ้นแรก อ่า เดี๋ยวเราชิมหมูก่อนชิ้นแรก มันเดือดแบบว่า เดือดจนแบบสุกเร็วมากเลยทุกคน โอเค นี่โหดูความแบบ มันด้วย อะไรด้วย สวยงามมากเลยทุกคน ไป ขออนุญาตกินนะทุกคน อืม เยี่ยม อืม อร่อยทุกคน มันอร่อยเพราะว่าเราทำมันเหนื่อยปะวะ เราจะใส่เห็ดเข็มทองนะ โอ้รนราน ตอนนี้น้ำคือเดือดปุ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 ดเลย เห็ดเข็มทองก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอีก งบทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ถึงอะ ไม่ ไม่ถึงห้าร้อยอะทุกคน คือมันถูกมากเลยอะ ถ้ากินคนเดียวนะ มันก็จะอาจจะคุ้ม เผลอๆอันเนี้ยสำหรับเราสองมื้อ โอเค ตอนนี้เราเอา เอาเต้าหู้ไข่ใส่บ้าง เราก็จะเอาเต้าหู้ไข่ใส่ช้อนนี้ เพราะว่า <laughs> ตรงนี้มันจะได้ละลายหายไปด้วย ขออนุญาตใช้มือ เพราะว่าทานคนเดียว โอเค ก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วย ไปหมูชิ้นที่สอง เอาหมูใส่ลงไปเลย เอานี้บ้าง อ่า นี่ก็จะออกแนวแบบเบคอน เบคอนนิดนึง ทำรายการอาหารครั้งแรกโดนรานมาก นี่คือหน้าตาในหม้อ ในหม้อก็คือแบบว่า ไม่มีความสีเขียวเลย โอเค อืม ความเด้งดึง ไป เราก็กินกับผักอันนี้ก็ได้ผักสรงผักสลัดนะทุกคนนี่ สีเขียวสวยงามกับหมูชาบู จริงๆมันต้องกินกับย่างใช่ไหม แต่ว่าเรากินกับเอ่อหมูชาบูก็ได้ ประเด็นคือไม่เป่า เออ ร้อนไงประเด็น โอเค น่าจะได้แล้ว ขออนุญาตใช้มือทุกคน ก่อนที่มันจะเละไปมากกว่านี้ อืม บอกเลย อร่อยมาก ไปทำกินที่บ้านดู ง่ายๆคนเดียว งบไม่ถึงห้าร้อย กุ้งบ้าง กุ้งบ้าง นี่ ใส่ไปเลยสองตัวเน้นๆ โอเค นี่ เน้นๆ เน้นๆ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเบคอน หืม คือดีอะ แล้วก็ตามด้วยผัก เราก็จะมากินเห็ดเข็มทองกันบ้างทุกคน โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ เดี๋ยวหก นี่ เข็มทอง เห็ดเข็มทอง อืม ฟินมาก อื้อหือ อื้อหือ เห็ดเข็มทองมาเป็นพวงเลยทุกคน ใส่หมู ใส่หมู เราซื้อในสิ่งที่ตัวเองชอบอะมากินนั่งกินคนเดียวได้เลยอะ ดูดิ แบบจริงอะทุกคน ชอบกินอะไรก็ซื้อมาแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะมาปอกไข่ใส่ลงไปในนี้กัน มันจะได้แบบน้ำซุปมันจะได้มีความแบบเข้มข้นมากขึ้นอีก อือหือ ร้อนมือไม่ไหวแล้ว โอ้โห ร้อนมากเลยทุกคน กินไปเช็ดมือไปด้วย เยี่ยม ลืมตีไข่ เอ่อ ไข่แดงก็หายไปแล้ว